ครับอันนี้เป็นเครื่องสแกนนิ้วมือของ RightSCAN นะครับยี่ห้อ RightSCAN ครับก็จะมีตัวเครื่องแล้วก็จะมีตัวชุดจ่ายไฟตัวอะแดปเตอร์ห้าโวลต์นะครับอ่ะก่อนอื่นเลยเราเสียบปลั๊กไฟนะครับ ครับแล้วก็ในส่วนของจ่ายไฟให้กับตัวเครื่องนะครับ อ่ะจากนั้นเครื่องจะเปิดเสียงขึ้นมานะครับผม อ่ะตอนนี้เรายังไม่มีข้อมูลนะครับผม
ไอดีผิดพลาดค่ะ ไอ ดี ผิดพลาดค่ะ ไอ ดี ผิดพลาดค่ะ
ตัวเครื่องก็จะฟ้องไอดีผิดพลาดนะครับผมก่อนอื่นเราจะต้องทำการบันทึกลายนิ้วมือเข้าไปในตัวเครื่องสแกนนิ้วมือก่อนนะครับวิธีการบันทึกเราก็จะเข้าไปที่ในส่วนของเมนูนะครับผมเราก็จะเลือกในส่วนของผู้ใช้นะครับผม
ไอดีผิดพลาดค่ะ
นะครับสังเกตดูจะมีลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงเพื่อจะเลื่อนในส่วนของเมนูนะครับ เราเลือกผู้ที่ผู้ใช้แล้วก็กดยืนยันนะครับโอเค นะครับจากนั้นเราจะเลือกในส่วนของระดับคือในส่วนของผู้ใช้นะครับผม เรากดยืนยันเข้าไปนะครับบันทึกใหม่นะครับเราเลือกเป็นแบบลายนิ้วมืออย่างเดียวนะครับผมแล้วก็ขั้นตอนนี้ก็คือจะให้ใส่ในส่วนของ ไอ ดี นะครับหมายเลขที่เราเตรียมไว้นะครับตัวนี้ได้สูงสุดอยู่ที่แปดหลักนะครับผมผมเตรียมไว้เป็น สี่ หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง อย่างนี้นะครับผมผมกดเข้าไปแล้วก็กดยืนยันนะครับโอเค นะครับจากนั้นตัวเครื่องจะให้วางนิ้วมือนะครับผม ในส่วนของการวางนิ้วนะครับเราต้องกดลงไปให้ลายนิ้วมือขึ้นที่หน้าจอชัดเจนนะครับจะมีรูปโชว์ขึ้นมานะครับ เราวางนิ้วลงไปในส่วนตัวเครื่องจะบันทึก ลายนิ้วมือจะให้วางนิ้วเดิมสามครั้งนะครับผม เราวางนิ้วให้เหมือนกันสามครั้งนะครับ อันนี้คือบันทึกสำเร็จแล้วหนึ่งนิ้วนะครับผม นะครับจากนั้นเราก็จะทำการสำรองลายนิ้วมือนะครับโดยกดยกเลิกออกไป นะครับ แล้วไปเลือกในส่วนของเมนูสำรองนิ้วนะครับผม อ่าแล้วก็กดโอเคยืนยัน นะครับปรากฏหมายเลขเดิมเข้าไปนะครับผม อ่าเมื่อกี้เป็นหนึ่ง สี่ ศูนย์ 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 หนึ่ง นะครับแล้วกดโอเคอ่าไม่ใช่นะครับเป็น สี่ หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง นะครับผม แล้วกด โอเคนะครับอันนี้คือเราจะให้วางนิ้วนะครับวางนิ้วที่สองเมื่อกี้เราเก็บนิ้วชี้ อย่าลืมนะครับผมในส่วนของการวางนิ้ววางให้ชัดเจนถามว่าทำไมต้องวางนิ้วกดลงไปให้ชัดเจนนะครับเพราะว่าในส่วนของการสแกนนะครับอีกสักประมาณเดือนสองเดือนนะครับผมถ้าเราวางนิ้วเป็นแค่บางส่วนการสแกนมันจะสแกนลำบากนะครับมันจะสแกนยาก นะครับ อาจจะบอกว่าเครื่องยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ถามว่าเป็นยี่ห้อไหนก็เหมือนกันถ้าเราวางนิ้วไม่ชัดเจนในส่วนของการสแกนนะครับมันจะสแกนลำบาก นะครับลำบากยังไงคือสแกนไม่ค่อยผ่านนะครับอันนี้ผมออกจากเมนูมาอยู่หน้าเมนูหลักนะครับจากนั้นเราจะทำการทดลองสแกนดูนะครับผม ผมใช้นิ้วปกตินะครับ
บันทึกสำเร็จค่ะ บันทึกสำเร็จค่ะ
อ่าอันนี้ตัวเครื่องนี้เขาจะเร็วมาก
บันทึกสำเร็จค่ะ บันทึกสำเร็จ บันทึกสำเร็จค่ะ บันทึกสำเร็จบันทึกสำเร็จ
เห็นไหมครับ
บันทึกสำเร็จค่ะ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 
ผมจะวางเอียงนิ้ววาง จิกนิดหน่อย
บันทึกสำเร็จค่ะบันทึกสำเร็จค่ะ
ก็ผ่าน นะครับทดลองนิ้วสำรองดูเหมือนกัน
บันทึกสำเร็จค่ะ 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 บันทึกสำเร็จ บันทึกสำเร็จค่ะ
สังเกตรูปที่โชว์นะครับ สังเกตดูว่าผมจะวางเอียงบ้างเนี่ย มันก็ผ่านนะครับ เพราะว่าเราบันทึกลายนิ้วมือเข้าไปครั้งแรกชัดเจนนะครับ คือวางให้เต็มลายนิ้วมือ แต่ถ้าเราบันทึกแค่บางส่วนนะครับ คือบางส่วนจิกๆอย่างเงี้ยนะครับ
ไอ ดี ผิดพลาดค่ะ
เห็นไหมครับการสแกนในส่วนของการสแกนอ่ะ มันจะสแกนยากนะครับ เพราะว่าพื้นที่ในส่วนการตรวจสอบมันน้อย นะครับ
บันทึกสำเร็จค่ะ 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 บันทึกสำเร็จ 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 บันทึกสำเร็จค่ะ บันทึกสำเร็จค่ะ บันทึกสำเร็จ บันทึกสำเร็จ บันทึกสำเร็จค่ะ บันทึกสำเร็จค่ะ
นะครับในส่วนการสำรองนิ้วนะครับ ตอนหนึ่งหมายเลข ไอ ดี นะครับ สามารถสำรองได้สูงสุด สิบ นิ้วเลยนะครับผม นะครับ แต่อันนี้ผมสำรองแค่สองนิ้ว จะเก็บทุกนิ้วก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ นี่คือผมปิดเครื่องนะครับ